ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แต่เช้าพี่น้องปีใหม่มื้อนี้ มาผูกแขนผู้เฒ่า ญาติพี่น้องอยู่ในบ้านในหมู่บ้านแหละ ผูกกันอยู่ข้างกองไฟ เอ๊ะ ข้างกองไฟมันหนาวพี่น้องเอ้ย ผูกแขนปีใหม่
จางออก
แขนผู้เฒ่าผู้แก่ มันเป็นแบบนี้ทุกปีประเพณีของกระเจ้ากระเจ้าต้องครบรอบปีกระเจ้าที่ได้ผูกแขน พ่อผูกแขนแม่ นี่ หนาวพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าก็ได้บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าแหละผู้หนุ่มนี่ก็หนาวคือกัน <laughs> เด้ เอาล่ะ
อายุวัณโณสุขังพลังต่ออายุ สังขาร
โอ้เดี๋ยวมันยิ้ม
เออ ฮะ ดีมีแหงเด้อ อายุวัณโณสุขังพลังเด้อ
เอาอุ้ย
บ่มีเงินเด้
ลูกเต้าลูกหลานกับบ่มีหยังมีซ้ำนี้แหละปีใหม่ปีเหมือน
ซื้ออันนั้นเบิดละเด้ซื้อของดื่มเบิดแหละเออเอาให้อยู่ดีมีแหง อืม
ให้สุขภาพแข็งแรงปีใหม่ละได้อย่าเจ็บอย่า
เออหันเด้ ซื้อ
อยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละไปละลายปีลูกเป็นห้องโพห้องใจให้ลูกหลาน
อ่า อ้าว อืม
เอามาคุณยายดม
อืมอ่ะเอาผู้
ผูกแขนผู้เฒ่าปีใหม่
เออ โตอายุอันแล้วเฮ็ดจังเลยเนาะ
ต่ออายุให้กับเจ้า
เขาเป็นคัดแต่เขาเว้าฝรั่งกันกันยังฮู้จัก
โหมาไหลมา
<laughs>
ฮะ
นี่แหละลูกหลานก็ได้
น่ะผูกแขนเอามันบ่มี
อูผูกแขนเอามันบ่มี
เฮ็ดจังได
เฮ็ดจังได
<laughs>
ปีใหม่ปีเมืองปีละเทื่อ
ต่ออายุ
แขนกระผูกเรียบร้อยแล้วสะดอกเข้าก็กินละ ไปมาน้ำหลังผูกน้ำหลัง เออ
เขาเอามาน้ำหลังนะอุ้ยทยอยมา
เขาไม่เป็นเหรอ บ่ต้องกดเบิ่งที่บอก บ่ต้องกด
สำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ